อันนี้ก็จะเห็นว่ายังไม่ได้เกะนะครับผมเพิ่งซื้อมาใหม่ๆวันนี้เพิ่งใช้เป็นครั้งแรกนะครับผมอายุ 39 ปีนะครับ เลือกใช้แทรมโพลีนเพราะว่าเป็นการออกกำลังกายที่สามารถออกในร่มได้อยู่ที่บ้านก็ออกได้ แล้วก็สามารถที่จะ save เข่าของเราเวลาที่เรากระโดดนะครับ ไม่เหมือนกับการออกกำลังกายแบบอื่นที่บางทีก็อาจจะมีกระทบกระเทือนต่อข้อเข่าหรือว่าร่างกาย ได้ศึกษามาพบว่าของ Smart Play Only เป็นแทรมโพลีนที่มีความทนทานปลอดภัย ผมมาขึ้นสุดเลยครับ ผมรู้สึกได้ถึง แรงสั่นถึงปลายมือเลยครับ บางทีก็ชอบแกว่งแขนไป ไปหน้าไปหลังนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้แค่ไปประมาณ ตะกี้ก็ประมาณ 2 นาทีครับ แต่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเร็ว เราย่นระยะเวลาการออกกำลังกายของเรานะครับการออกกำลังกายด้วยแทรมโพลีน 15 นาทีก็เหมือนกับการวิ่งครึ่งชั่วโมงชอบมากครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับ